สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นะคะ อาจารย์ก็จะพาพวกเราตกแต่งสไลด์ ถ้าเราเริ่มจากเอ่อ เทมเพลตที่มันว่างเปล่าแบบนี้นะคะ เราสามารถคลิกตัวสไลด์ตรงนี้ แล้วเราจะเห็นเมนูเห็นไหมคะ ด้านขวาขึ้นมานะ ให้เราสามารถเปลี่ยน Layout หรือเปลี่ยน Background ได้มาดู Layout ก่อนนะคะ Layout ก็คือมันจะมีคล้ายๆกับการเรียงหน้าน่ะว่าหน้าแต่ละหน้าเราอยากให้มันมีรูปแบบแบบไหนอ่าอย่างอันนี้หน้าแรกเราจะเอารูปแบบที่มีชื่อตรงนี้ได้ถูกไหมคะ การพิมพ์แล้วก็คลิกเข้าไปนะคะ แล้วเราก็พิมพ์เลย เราจะพิมพ์อะไรนะคะอ่าเราก็จะพิมพ์นะคะ ชื่อสไลด์ตัวนี้ซะให้เรียบร้อยนะ เราบอกว่าเอ๊ะฟอนต์มันไม่สวยเลยอะอาจารย์เหมือนกันเลยกับเอ่อ Google Doc ที่เราเคยเรียนไปแล้วนะคะ คือเราสามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้นะคะ เราสามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้ตรงนี้เห็นไหมคะ กดเครื่องหมายบวกนะคะ กดเครื่องหมายบวกของมันตรงนี้นะคะ แล้วเราก็สามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้ตรงเมนูที่สองที่เขียนว่าฟอนต์นะถ้าเรามีฟอนต์ที่สวยงามอยู่แล้วนะคะ ถ้าเราไปเพิ่มฟอนต์ในคอมพิวเตอร์นะ เราจะมีฟอนต์สวยๆค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แต่ถ้าเราไม่มีก็ในนี้มันจะมีแค่ให้เลือกบ้างอยู่แล้ว ก็เอาตามนี้ก็ได้นะคะ แล้วเราจะเปลี่ยนสี เราก็คลิกที่กล่องก็ได้นะคะ หรือแล้วเราก็บอกว่าเราจะเอาฟอนต์ตัวไหนก็มาเลือกเหมือนเดิมเลยอ่าอยากเอาฟอนต์เหมือนกันนะนะคะ แต่ให้มันขนาดเล็กลงมาอีกนิดนึง เปลี่ยนสีนิดนึงนะคะ เราก็สามารถเซตสีให้มันได้นะคะ เซตขนาดให้มันได้อยู่ตรงนี้หมดเลย เห็นไหมคะ จะมีพื้นหลังเป็นสีอื่นไหมนะ อันนี้เราก็เลือกได้แล้วแต่เรานะ ในที่นี้อาจารย์ขอเว้นไว้ก่อนนะคะ พารากราฟเราจะเอาไว้ตรงกลางกลางช่อง เห็นไหมคะคือเมนูตรงนี้เราค่อยๆเลือกดูว่าเราจะทำอะไรกับมันบ้างนะคะ ตรงนี้อยากให้มีช่องว่างนะ มีกรอบของมันนะคะ ตรงนี้จะเป็นเรื่องกรอบของมัน จะให้กรอบมีเส้นไหมนะ หรือจะเป็นเส้นแบบรูปแบบไหน อันนี้เราก็สามารถเลือกได้นะคะ เลือกสีกรอบได้นะ เห็นไหมคะสังเกตดูให้เข้มๆนิดนึงจะได้มองเห็นการเปลี่ยนแปลง เห็นไหมคะ อันนี้คือสิ่งที่เราสามารถตกแต่งมันได้นะ ด้วยการคลิกลงไปที่ตัวหนังสือ แล้วเมนูข้างบนตรงนี้มันจะเกิดขึ้น และในขณะเดียวกันเมนูข้างบนตรงนี้ก็ทำหน้าที่ได้เหมือนเหมือนกันเลย เพียงแต่มันเปลี่ยนฟอนต์ไม่ได้ ตรงนี้จะสามารถให้เราเซต ชิดซ้ายหรืออยู่ตรงกลาง อยู่ข้างล่าง หรืออยู่ตรงกลางของกล่อง เห็นไหมคะ ย่อหน้า เปลี่ยนสีพื้นหลังนะคะ อันนี้เป็นเปลี่ยนสีพื้นหลังหรือเปลี่ยนสีฟอนต์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปของกล่องว่าเราจะให้มันเปลี่ยนออขอบของกล่องอย่างไรนะ อันนี้เป็นเรื่องของการตกแต่งตัวฟอนต์ต่างๆ คราวนี้อ่าหน้านี้สมมติว่าเราเสร็จแล้วนะคะ อาจารย์จะมาเพิ่มหน้าต่อไป สังเกตมันมีเมนูข้างล่างตรงนี้เห็นไหมคะ ให้เราเพิ่มหน้า อ่ากดปุ่มเพิ่มมันก็จะให้เลือกว่าเราจะเอา Layout แบบไหนนะคะ อย่างหน้าที่สองอาจารย์บอกว่าเอออยากเอา Layout แบบนี้ละกันนะคะ ตรงเนี้ยนะก็เหมือนกันเราอยากแก้ไขตรงไหนเราก็คลิกเข้าไปอ่ามันจะมีตรงนี้นิดนึง คราวนี้อาจารย์บอกว่ามันเริ่มน่าเบื่อแล้วอะอยากเปลี่ยนพื้นหลังนะคะ อยากเปลี่ยนพื้นหลังคือเมนูตรงนี้ change background เห็นไหมคะ เปลี่ยนพื้นหลังเป็นแบบไหนล่ะ จะเอารูปมาจากในมือถือ หรือจะเปลี่ยนเป็นสีอ่าก็ได้ เห็นไหมคะ อาจารย์บอกว่าขอเปลี่ยนเป็นสีละกันนะคะ อยากปรับสีให้มันเป็นไล่เฉดสีไหมนะคะ ตรงนี้ก็สามารถเลือกได้นะ เรื่องการเปลี่ยน background ต่างๆ หรือเราบอกว่า โอ้โห ขี้เกียจทำเองแล้วอะเราจะเอาธีมมาได้ไหม มันก็มีมีมีเมนู apply to theme เห็นไหมคะ บอกว่าต่อไปเนี้ยอยากให้มันเปลี่ยนทั้งหมดให้มันเหมือนเหมือนกันเลยเป็นธีมเดียวกันนะ มันก็จะไปจัดการเปลี่ยนหน้าอื่นด้วยนะ แต่ต้องระวังนิดนึง เพราะบางทีเห็นไหมคะ ตรงนี้อาจารย์ทำสีฟอนต์ไว้เอ่อบางเกินไปมันก็อาจจะมองไม่เห็นได้นะคะอ่าตรงนี้มันบอกเธอโทษนะคะ อาจารย์ต้องเลือกฟอนต์ก่อนอ่ามันให้พิมพ์ใหม่เลยลืมไปนะคะ เพราะเมื่อกี้อาจารย์ยังไม่ได้พิมพ์เนาะ มันเป็น default ของมันถูกไหมคะอ่าอันนี้ก็จะเป็นชื่ออาจารย์ถูกไหมอาจารย์บอกว่า เอ้ย สีมันมองไม่เห็นเลยอะ่ะ ขอเปลี่ยนสี เอ่อ เป็นสีดำละกันเนาะ อ่ะ เมื่อกี้มันเปลี่ยนสี border ขอโทษค่ะนะเปลี่ยนสีฟอนต์ตรงนี้นะคะ ให้เป็นสีดำซะ แล้วก็มันดูบางๆ เอาเป็นตัวเข้มนิดหนึ่งนะคะ มาแล้วเห็นไหมอ่า ตรงนี้คือการเปลี่ยนฟอนต์ เปลี่ยนสี คราวนี้ตรงนี้อาจารย์อยากเพิ่มรูปเข้ามา ทำยังไงนะคะ มันมีเมนูข้างบนตรงนี้เห็นไหมคะนะเราสามารถเพิ่มรูปได้นะคะ ตรงนี้เราจะเพิ่มรูปจาก photo album ของเรานะคะ เราก็เลือกเข้าไป อ่า โอเค นะคะ เพิ่ม นี่เห็นไหมคะ พอเพิ่มรูปเสร็จแล้วเราจะอยากรูปมันใหญ่เกินไปใช่ไหมเราอยากย่อขนาดเราก็กดที่มุมใดมุมหนึ่งของรูป แล้วก็กดค้างแล้วก็ลาก นะตรงนี้เราก็จะสามารถลากมันมาใส่ในตัว PowerPoint ของเราได้อย่างสวยงาม การตกแต่งรูปจะเห็นว่าพอเราเลือกรูปมันจะมีเมนูตรงนี้เกิดขึ้น เราสามารถ crop รูปได้อาจารย์ไม่อยากเอารูปคนนะ นะคะ ไม่อยากเอารูปดำๆด้วย ก็กด crop แล้วก็เลื่อนมือจับตรงสีดำๆที่มันมีแถบอยู่นะคะ แล้วก็กดโอเคเรียบร้อยก็กดปุ่ม crop อีกทีหนึ่งมันก็จะ crop ให้เราละ อยากได้ขอบด้วยขอบของรูปนะคะ เอาเป็นจุดๆนะ แล้วเข้มๆเลย เอาสีน้ำเงิน นะคะ เห็นไหมคะ เราก็ได้ขอบรูปมาแล้วไหมข้างหลังมันมี text อยู่นะคะ อันนี้คือกล่องข้อความ นะคะอ่ะอาจารย์ขอลบออกไปก่อนแล้วกันเนาะ ปุ่มลบนะคะ เราจะเอามันออกไปถูกไหมนะ เราก็สามารถเลือกมันนะคะ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งแล้วมันจะให้เรา delete ได้เห็นไหมคะอ่าเอาใหม่นะ อาจารย์กดสองกดเข้าไปหนึ่งครั้งมันมาเมนู แล้วก็กดปุ่ม delete ออก อ้าว ไม่ใช่อาจารย์อยากได้กล่อง text ขึ้นมาใหม่ ก็กดเพิ่ม แล้วก็ text ตรงนี้นะคะ แล้วเราจะพิมพ์อะไรก็พิมพ์เข้าไป นะ เราสามารถปรับขนาดได้เหมือนกับการปรับรูปเลยนะคะ ก็คือกดที่กล่องซะ จะเลื่อนตรงไหนก็เลือกให้มันเรียบร้อยนะคะ ปรับฟอนต์อีกทีนึงนะคะ เปลี่ยนฟอนต์ต้องมากดตรงนี้นะ ต้องมากดตรงนี้ตัว A เปลี่ยนฟอนต์นะคะ อยากให้มันเป็นธีมแบบนี้ซะ ขนาดใหญ่ๆเลย นะคะ ตัวเอียง โอเค เรียบร้อยนะ อันนี้คือการเพิ่มฟอนต์ เพิ่มรูปนะคะ แล้วก็เปลี่ยน Layout เราบอกว่าอ่ะอันนี้ Layout มันไม่ค่อยดี กดใหม่ก็ได้ค่ะ นะคะ กดที่สไลด์อีกรอบหนึ่ง แล้วมันสามารถเปลี่ยน Layout ได้ เห็นไหม นะคะตรงนี้แล้วเราก็กดเปลี่ยน มันก็จะเปลี่ยน Layout ให้เรา โดยที่รูปและ text ที่เราเพิ่มไว้มันยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ อันนี้คือการเพิ่มรูป แล้วก็เพิ่ม text นะคะ คราวนี้การทำ text เนาะ สมมติว่าอาจารย์จะพิมพ์เอ่อ hello hi how are you สามอันนี้นะคะ สามอันนี้คืออะไร อาจารย์อยากให้มันเป็น เป็นการทำ bullet point อะนะคะ การทำ bullet point เราทำยังไง กดเข้าไปตรงนี้นะคะ แล้วเห็นไหม มันมีเมนูตรงนี้ นะคะ เราสามารถเลือกได้นะ ว่าเราจะให้มันเป็น bullet point แบบไหน นะคะ เราจะเอาเป็นตัวเลขก็ได้ เห็นไหมคะ หรือเราจะไม่เอาก็กดค้างให้มันออกไปนะ เอาไว้ ถูกไหมคะ ตรงนี้คือเรื่องของการเซตนะ ถ้าเราอยากเซตมันมี bullet point มากกว่านี้นะคะ เราก็กดที่ A ตรงนี้นะคะ กดที่ A ตรงนี้ แล้วก็มากดลูกศรตรงนี้เห็นไหมคะ แล้วเราจะสามารถเลือก bullet ต่างๆ ได้เหมือนในคอมพิวเตอร์เลยนะ อันนี้คือการสร้าง bullet point นะคะ แล้วก็เพิ่มรูปเพิ่ม text ตกแต่งสี bullet point ก็ใส่สีได้เหมือนกันนะคะ เราจะเปลี่ยนสีก็มาเปลี่ยนตรงนี้ได้เช่นกัน เห็นไหมคะ โอเคนะคะ อันนี้คือเรื่องเพิ่มรูป เปลี่ยน text แล้วก็เปลี่ยนสี วิดีโอนี้อาจารย์ขอพอแค่นี้ก่อน ถ้าใครอยากได้วิดีโอไหนเพิ่มเติมสามารถบอกได้ในคอมเมนต์เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ